ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยเจ็ดสิบหก ตอน ให้มันรู้กันไปว่าหลวงปู่สวงไม่ทอดทิ้ง ไม่ว่าลูกหลานจะอยู่ที่ไหนส่วนใดในโลกล่า ขอเพียงแต่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่จริง ยามใดที่เขาเหล่านั้นประสบกับปัญหาเดือดร้อน แล้วอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ ไม่มีเลยสักครั้ง ที่หลวงปู่จะเพิกเฉย ดังเช่นเรื่องราวของคุณแพร ที่พำนักอยู่ไกลถึงอเมริกา คุณแพรได้ยื่นเอกสารขอกรีนการ์ดเพื่อไว้ทำธุรกรรม ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงาน เดินทางออกนอกประเทศแล้วกลับเข้ามาได้ แต่ทุกอย่างที่เธอเดินเรื่องขอก็เงียบ จนกระทั่งไม่รู้ว่า อะไรดลใจให้เธอได้อธิษฐาน ขอให้หลวงปู่สวง ช่วยเหลือให้เธอ ให้ได้กรีนการ์ดด้วย ก่อนเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี้ จนวันเวลาล่วงเลยผ่านไปเป็นเดือน ทุกอย่างก็เงียบสนิท จนเธอถึงกับรำพึงกับตัวเองว่า หลวงปู่ คงจะไม่ช่วยเธอแล้ว จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเธอก็ได้พบกับซองจดหมายในตู้ไปรษณีย์ส่วนรวม และเมื่อเธอเปิดออกอ่าน เธอจึงรับรู้ได้ว่า ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงได้เกิดขึ้นกับเธอแล้ว เธอได้รับแจ้งว่า เอกสารที่เธอยื่นไปนั้นได้ผ่านแล้ว และขอให้เธอเดินทางไปสัมภาษณ์อีกรอบในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนี่ก็คือทุกอย่างที่หลวงปู่ประทานให้ตามที่เธอขอ คือก่อนที่จะเข้าเดือนเมษายนที่เธอขอไว้พอดิบพอดี และในครั้งนี้คุณแพร ได้ให้เกียรติสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ทางไกลจากอเมริกาเลยครับ เรามารับฟังเรื่องราวจากคุณแพรกันไปพร้อมๆกันเลยครับ น้องน้องชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าชื่อจริงชื่อเล่นนะคะ
เอาชื่อจริงกับชื่อเล่นก็ได้
อ๋อเอาชื่อเล่นก็ชื่อแพร
อืม ชื่อเล่นชื่อแพร
ใช่ค่ะ
แล้วชื่อจริงชื่อว่าอะไร
ชื่อปาริตาค่ะปาริตาขัตติยา
อ๋อ ปาริตาขัตติยราชเหรอ
ใช่ค่ะ
เออแล้วน้องแพรนี่เดิมทีนะเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ค่ะ คนเชียงรายค่ะ
อ๋ออยู่เชียงราย อืม
ใช่ค่ะ
เออมาอยู่ที่อเมริกานี่นานหรือยัง
หนูมาได้ตอนนี้ก็เข้าปีที่สามค่ะเพราะว่าหนูมาปี สองพันสิบเก้า ปีที่สามค่ะ ไม่นานค่ะยังไม่นาน
กรีนการ์ดนี่มันจะต้องประมาณกี่ปีอ่ะ
อ่ากรีนการ์ดมันจะมีแบบอ่าคนที่ว่าแต่งงานจากเมืองไทยทำวีซ่าแต่งงานมา
อืม
ก็มาถึงที่นี่ก็จะได้กรีนการ์ดเลยสองปีค่ะแล้วก็
อ๋อ
ค่อยไปต่อสิบปี แต่ของหนูนี่มาเป็นอ่าวีซ่าคู่หมั้นนะคะต้องมาแต่งงานที่นี่แล้วก็
อืม อืม
ต้องมาทำเรื่องที่นี่ค่ะถึงจะได้
อืม
แล้วก็ต้องใช้เวลานานบางคนก็แปดเดือนบางคนก็ปีบางคนก็ปีครึ่ง
อืม
แต่ของหนูนี้ตั้งแต่ สองศูนย์นะคะ สองศูนย์
อ๋อ อืม
นานมาก แล้วตอนนั้นที่ตอนนี้หนูมาที่นี่หนูยังไม่รู้จักหลวงปู่สวงเลยนะคะยังไม่รู้จักเลย
เออ เหรอ เอา แล้วรู้จักหลวงปู่สวงได้ยังไงรู้จักมาก่อนที่จะมาอยู่ที่อเมริกาไหม
ใช่ ไม่ค่ะไม่รู้จักเลยเคยได้ยินแต่อาจจะไม่ไม่คุ้นค่ะเพราะส่วนมากหนูจะคุ้นเป็นอ่าคือหนูเป็นคนชอบบูชาพระใช่ไหมคะ
เหรอ อืม
หนูก็จะรู้จักแบบ อ่าหลวงพ่อเปิ่น
อืม
หลวงพ่อเกษม
โอ้เหรอ
อ่าหลวงปู่แหวนอ่าอะไรนะหลวงปู่หลงเขี้ยวแก้วนี่ถึงที่เลยนะคะตอนท่านยังไม่มรณภาพไปเลยแบบคือจะไปแบบนี้ค่ะแต่ว่าหนูไม่ทราบทำไมหนูไม่รู้จักหลวงปู่สวงเลยอีกอย่างหนูคงไม่ใช่คนอีสานมั้งคะหนูก็เลยไม่แน่ใจ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเพื่อนหนูบางคนเขาก็ไม่รู้จักอะค่ะ
อืม แล้วก็มีพระอริยสงฆ์ตั้งมากมายแล้วทำไมถึงได้เลือกที่จะเอ่อขออะไรกับหลวงปู่สวงล่ะ
ค่ะ เออ พูดตรงๆหนูเป็นเป็นเป็นพวกแบบว่า ยังไงอ่ะชอบสรรหา <laughs> ชอบสรรหาค่ะคือว่าหนูไม่ว่าจะไปอยู่มุมไหนของประเทศไทย
<laughs> อืม อืม
หรือไปอยู่มุมไหนของที่ไหนหนูจะชอบตั้งหิ้งพระอะค่ะมีหิ้งพระตลอด
อืม อืม
หิ้งเล็กหิ้งน้อยก็ขอให้หนูได้มีหิ้งพระกับเขาอะค่ะแล้วก็จะมีพระจากการบูชามั่งจากเพื่อนให้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้พอหนูมาอยู่นี่ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราเราตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีญาติพี่น้องก็
อืม
อยู่กับแฟนวันๆก็อยู่แต่บ้านไม่รู้จะทำอะไรเหมือนว่างเยอะอะค่ะว่างเยอะแล้วทีนี้ ก็เลย คิดขึ้นมาบอกว่าพูดต่อหน้าพระเพราะว่าจะเป็นคนสวดมนต์ทุกวันใช่ไหมคะทุกเช้าก็อธิษฐานต่อหน้าพระอ่าจะมีอ่าภาพหลวงพ่อโตค่ะ
อืม อืม
องค์ใหญ่ๆเลยค่ะเป็นภาพมาจากเมืองไทยหนูเอามาด้วยอะค่ะ
อืม
หนูอาจจะอธิษฐานว่าหนูอยากจะมีอย่ามีพระหรืออริยสงฆ์สักองค์หนึ่งที่มีบุญสัมพันธ์กับหนู
อืม
ให้หนูได้ไปขึ้นครูบูชาเป็นครูบาอาจารย์ของหนูสักองค์หนึ่งที่ว่าไม่ไม่ได้จับฉายว่า
อืม
องค์นั้นมาก็ได้องค์นี้คือหนูก็เคารพทุกองค์นะคะแต่ว่าหนูอยากจะมีที่ยึดมั่นเพราะว่าเรามานี่ตัวคนเดียวใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
หนูก็เลยว่าเออยังไงดีเนาะขอให้มีสักองค์เธอะแต่อีกอย่างหนึ่งหนูก็เป็นเป็นสายที่ว่าบางทีก็ชอบส่งข้อความไปหาเพื่อนที่เมืองไทยว่าซื้อหวยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> เออ
แล้วทีนี้ มาเจอ YouTube อยู่ช่องหนึ่งเขาให้คาถา
เนอะ อืม
คาถาหวยหลวงปู่สวงเนี่ยค่ะยาวมากเลยให้หวยอะไรสักอย่างหนูก็จำไม่ได้หนูไม่ค่อยท่องหรอกเพราะว่าหลังๆมาหนูก็ไม่ไม่ไม่ค่อยขอท่านแล้วล่ะหนูจะไม่ขอท่านจะขออย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อะไรที่ดลใจให้น้องอธิษฐานขอกับหลวงปู่สวงทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ
อ๋อ ก็คือพอหนูบูชาหลวงปู่สวงมาสักพักแล้วก็พอดีมีหลวงปู่สวงเข้ามาใช่ไหมคะหนูก็เหมือนกับหารูปหาภาพ
อืม
ปริ้นจากอ่า YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาขึ้นหิ้งก่อนนะคะขึ้นขึ้นหิ้งก่อนตอนนั้นยังไม่มีองค์อะไรเลยนะคะมีแต่รูปภาพที่ปริ้นออกมาแล้วก็บอกว่าหลวงปู่ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเนาะหลวงปู่หนูก็คงจะมีโอกาสได้บูชาเหรียญหลวงปู่หรืออาจจะได้บูชากันตลอดไปหนูก็คิดแบบนี้คือแบบคิดเองอะค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วทีนี้ มีอยู่วันที่ว่าทางวัดไพรพัฒนาใช่ไหมคะเขามีอ่ะอ่า
อืม
อะไรนะเขาเรียกเปลี่ยนผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าเมื่อปีที่แล้วอะค่ะแล้วเขาก็มีให้บุญแบบร่วมทำบุญกองละสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยแหละค่ะ
หก หกหกสิบหกสิบห้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อะอะไรนั่นแหละค่ะหนูก็บอกว่าถ้าหนูมีโอกาสหนูจะร่วมทำบุญกองนี้แล้วหนูก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะคะแล้วหนูก็ได้เหรียญจากที่นี่มาแล้วก็
อืม
จีวรค่ะทางวัดเขาส่งมาให้ที่บ้านที่เมืองไทยใช่ไหมคะแล้วหนูก็ให้หลานส่งมาให้ที่นี่นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่หนูมีแล้วก็หนูก็สวดคาถาหลวงปู่สวงมาตลอดเลยจนมา
อืม อ๋อ
หลังๆมาหนูว่าคือหนูมาอยู่เมืองนี้ใช่ไหมคะกรีนการ์ดคือมันสำคัญสำหรับเราใช่ไหมคะ มันต้องใช้สำหรับธุรกรรมสำหรับทำงานสำหรับขออะไรอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันเป็นใบที่ว่า
อืม เออ
ต้องใช้อะค่ะเพราะหนูมีแต่ทะเบียนสมรสทำอะไรก็ก็ยากจะทำอะไรคือเราไม่มีกรีการ์ดจะไปทำงานก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
เลอ อืม อืม
หนูก็เลยบอกว่าอืมจะทำยังไงดีเนาะหนูก็เลยอธิษฐานหลวงปู่สวงว่าหลวงปู่สวงหนูเคยได้ฟังหนูได้ฟังคุณอริชัยทุกวันนะว่ามีปาฏิหาริย์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้หนูไม่ขอหวยหลวงปู่สวงนะหนูขอแค่ว่า หนูอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นหนูอยากจะได้ใบอันเนี้ยมา มาไว้กับตัวเองคือให้ตัวเองได้มีใบกับเขาให้เป็นคนแบบว่าใช้ชีวิตได้เต็มที่ในเมืองนี้อะค่ะจะทำอะไรก็ได้ก็เลยว่าขอให้หนูได้ใบนี้ก่อนเมษายนได้ไหม
อืม อืม อืม
เมษายนที่ผ่านมานี่นะคะได้ไหมหนูก็รอแล้วหนูก็สวดแล้วหนูก็อธิษฐานทุกวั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 น
อืมอืม
ก็เกือบเดือนอยู่ค่ะเกือบเกือบจะสิ้นเดือนมีนาคมอยู่ค่ะหนูขอมาเรื่อยเลย
อืมอืม
ที่หนูเริ่มขอนะ
อืม
ทั้งจุดธูปก็แล้วขอเออสงสัยหลวงปู่จะไม่ให้เนาะปาฏิหาริย์คงจะไม่มีแล้วมั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็คิดแบบนี้ไงว่าหลวงปู่คงไม่ให้แหละเห็นให้แต่คนอื่นเนาะหลวงปู่ไม่ให้หนูบ้างเลยหนูขอแค่นี้เองนิดเดียวเองไม่ได้มากมายหลวงปู่ให้ไม่ได้เหรอบางทีก็คิดในใจหลวงปู่พูดภาษาก็ได้มั้งภาษาอังกฤษ
อืม
หนูก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าให้หนูหน่อยได้ไหมหนูอยากได้หนูอยากจะมีแล้วหนูก็อยากจะกลับเมืองไทยด้วยหนูอยากไปไหว้หลวงปู่ด้วยแต่หนูไม่มีใบนี้หนูก็ไปไม่ได้เพราะหนูไปได้แต่หนูก็กลับเข้ามาไม่ได้หนูต้องการใบนี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูบอกว่าก่อนเมษายนนะปู่ไปขอให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดได้ไหมจนสุดท้ายอะค่ะวันที่สามสิบมีนาหนูได้รับจดหมาย
อืม อืม เออ
อู้หนูดีใจมากเลยพอได้รับจดหมายฉบับนี้แต่ว่าก็เห็นหัวหน้าหน้าซองใช่ไหมคะมาจากอ่า
อืม
ยู เอส ซี เอส ใช่ไหมคะบอกว่าเป็นชื่อหนูอะไรเงี้ยหนูรีบเปิดอ่านทันทีเลยเขาบอกว่าเป็นจดหมายนัดสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์บัตรใบกรีนการ์ด
อืม โอ้โห
หนูดีใจมากเลยบอกโอ้หลวงปู่
โอ้โห
นี่หลวงปู่หยอกเล่นใช่ไหมนี่แค่วันเดียวได้จะเมษาอีกหนึ่งวันนี่จะเมษาแล้วนะปู่หลวงปู่ให้สามสิบมีนา
โอ้เป๊ะๆเลยนะเป๊ะๆเลยโอ้โห
หนึ่งวันนะหลวงปู่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทันทีเลยนะปู่ปู่ให้หนูแบบให้หนูตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่คนเดียวมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อืม
พอถึงวันสุดท้ายหลวงปู่ก็ให้จริงๆหนูดีใจมากเลยค่ะแล้วก็นั่งค่ะเขาก็ให้เราเตรียมตัวเดือนหนึ่งใช่ไหมคะสำหรับไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้แฟนทำอะไรอ่ะ
อ๋อเขาเป็นอ่า supervisor อยู่คาสิโนค่ะ
แล้วเขาดูแลเราดีไหมเขารักเราไหม
ดูดูแลดูแลดีค่ะแรกๆก็อาจจะมีการแบบว่าเออไม่เข้าใจกันบ้างเพราะว่าคนเพิ่งมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้พอมันจะจะสี่จะสามปีแล้วค่ะ
เออเออเออ เออ
มันก็ไปว่าตอนนี้เราเราเป็นใหญ่ค่ะ
<laughs> ทุกอย่างเราควบคุมได้หมดแล้ว
ตอนนี้เราตอนนี้เราคุมแล้วค่ะเราคุมทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> อืม
ค่ะ
<laughs> มี
หลวงปู่อาจจะช่วยด้วยค่ะ
มีหลวง มี มีหลวงปู่สวงเป็นแบ็คอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะหลวงปู่สวงอยู่แบ็คอยู่แล้ว
เออ เออ
เวลาเวลาหนูสวดมนต์หนูทำอะไรนี่เขาไม่ไม่ขัดใจเลยนะหนูบูชาอะไรหนูมีหิ้งพระมีห้องพระส่วนตัวทำเป็นของตัวเอง
เหรอ อืม อืม
หนูเขาให้ทำไปค่ะเขาเขาไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ
เออแล้วเขาเขาไหว้ด้วยไหม
ไม่ค่ะเขาเป็นเป็นคนคนคริสต์ค่ะเขาไม่ไหว้ก่อนใช่ค่ะ อันนั้นเราก็ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้น้องเขาคน
ใช่ใช่ใช่
หัวแข็งนิดนึงแต่ว่าเราจะทำอะไรเรื่องของเขาเออเรื่องของเราแต่ถ้าเราจะไปวัดเขาก็พาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ต้องต้องบอกต้องลองลองลองอย่างนี้ลองอย่างนี้ว่าเออลองบอกเขาว่าเออหลวงปู่เนี่ยเป็นคนที่ให้หวยแม่นนะ
ก็พาไปอยู่
แล้วถ้าหากว่าเราเป็นอยู่ในบ่อนอย่างเงี้ยเราเป็น supervisor เนี่ย เราก็ต้องให้เขาลองห้อยหลวงปู่ดูสักวันหนึ่งบอกว่าเออแล้วขอหลวงปู่นะวันนี้ขออย่าให้ลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยลองดูลองดูลองดู
อ๋อ
<laughs> ลองดูลองดูว่าเอ่อถ้าเกิดวันแรกเขาขออย่างเงี้ยนะเกิดวันแรกที่มันปาฏิหาริย์แบบแบบโอ้โหพลิกหน้ามือไปหลังมือเลยเนี่ยให้ให้เขารู้เลยว่าโอเคหลวงปู่ทำได้จริงเออ
<laughs> ใช่หนูเคยเคยจะให้เขาห้อยหนูมีค่ะหลวงปู่สวงหนูจะให้เขาห้อยอะค่ะ
อืม อ่า
แต่พอดีว่า ที่คอเขาอะนะคะเขาห้อยอ่า
กางเขน
เป็นเป็นอัฐไม่ใช่ค่ะเป็นอัฐิของลูกชายเขาอะค่ะที่เสียไปแล้ว
อ๋อ
เขาเอาผงกระดูกมาใส่ในไม้กางเขนแล้วก็ห้อยคอทุกอยู่ค่ะหนูก็บอกว่าอืมอยากให้เธอห้อยพระเหมือนกันนะแต่ว่า
อืม อืม
มันมันห้อยด้วยกันไม่ได้หนูว่าเขาบอกเอามาห้อยด้วยกันบอกห้อยด้วยกันไม่ได้ หนูก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมคะหนูก็เลยจะบอกว่าโอเคก็ก็แค่คุ้มครองเขาก็แล้วกัน
อืม เออยังไม่ต้องห้อยก็ได้เอาใส่กระเป๋าไปก็ได้นี่
อืม อ๋อกระเป๋าเขาเขาแบบกระเป๋าตังค์เขาชอบเอาไปใส่กระเป๋าหลังอะค่ะ
ไม่กระเป๋าเป๋าเสื้อมีกระเป๋าเสื้อไหมกระเป๋าเสื้อเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีค่ะมี
เออนั่นแหละก็เอาใส่กระเป๋าเสื้อไปก็ได้อืมแล้วให้เขาลองดูสักวันหนึ่งว่าเออ
อ๋อ
ก่อนจะห้อยเอาหลวงปู่ใส่กระเป๋าเสื้อนี่นะอธิษฐานนึกถึงดีๆเลยว่าหลวงปู่วันนี้ จะเข้าบ่อนเนี่ยวันเนี้ย แล้วอธิษฐานให้หลวงปู่ว่าเอออย่าให้มีลูกค้าโดนอะไรเต็มๆนะเออลองดูซิสักวันหนึ่ง อืมเพราะเพราะว่าหลวงปู่หลวงหลวงปู่นี่ให้
ได้ค่ะได้เดี๋ยวหนูจะให้เขาลอง
<laughs> หลวงปู่นี่ให้บ่อยนะ
อืม
เออหลวงปู่โดนเจ้ามือท้าว่าโอ้ยไม่จริงหรอกไม่แม่นเอาเลยเอาไปขายจะบงจีวรมาแทงเลย เออเจ้ามือบอกเนี่ยเจ้ามือจนอยู่ไม่ได้อะเอออืมคราวนี้เราเราเปลี่ยนกลับมุมมั่งเปลี่ยนกลับมุมมั่งเป็นเป็น
ค่ะ
<laughs> เราเราเป็นเจ้ามั่งเออแล้วก็ขอหลวงปู่มั่งเออ
อ๋อ
ลองดูซิว่าหลวงปู่จะให้ไหมแล้วเกิดว่าหลวงปู่ให้ขึ้นมาในวันนั้นน่ะนะแล้วเกิดว่ามันพลิกโอ้โหเขาต้อง กลับมาห้อยหลวงปู่แน่ๆเลย <laughs>
ใช่ใช่หนูจะลองดูเพราะว่าหนูก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธเท่าไหร่เนาะ
อืมอืม
แต่หนูเขาก็พอรู้ว่าเออเรากราบเราไหว้ตอนเช้าเราไหว้อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มากวนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะรู้
เออ
ค่ะเดี๋ยวดูจะลองดู
ใช่บอกเขาบอกว่าเออลองให้เขาไปดูเออจี้กงของคนจีนน่ะพระจี้กง
อืม
ลองไปดูประวัติของพระจี้กงของเมืองจีนอันนี้เป็นหลวงปู่สวงก็คล้ายๆกับจี้กงของเมืองจีนเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
คือก็ลักษณะเดียวกันจะกินจะนอนยังไงนุ่งห่มยังไงอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็เป็นเซียนองค์หนึ่งจี้กงของจีนนะ
ค่ะ
คล้ายๆกัน
ค่ะ
ให้เขาลองไปศึกษาดู
ได้เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านดูเดี๋ยวจะเปิดมันมีมีภาษาอังกฤษใช่ไหมคะว่าหนูเห็นแต่เป็นอ่าเห็นใน
อืม
YouTube ของเมืองไทยอะค่ะหนูไม่ได้เข้าไปอ่านว่าเป็นภาษาจีน
เอ้ยลองหาภาษาอังกฤษดูก็ได้นี่ที่เขาที่เขามีแปล
น่าจะมีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องต้องมีต้องมีเออ
เดี๋ยวจะให้เขาดูว่า
ลองศึกษาดูว่าเนี่ยเหมือนกับของคนจีนคือจี้กง หลวงปู่สวงก็ของแดนสยามของเรา
อืม
โอเคแล้วนี่ไปไปสัมภาษณ์เมื่อไหร่ล่ะ
อ๋อสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะตั้งแต่วันที่สี่ค่ะที่ผ่านมา
เหรอ เหรอ เออแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะสัมภาษณ์สบายสบาย
สรุปว่า สรุปว่าได้แล้วเรียบร้อยผ่านแล้ว
อืม ก็ ตอนนี้หนูเข้าไปดูในออนไลน์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส แล้วเขาอ่าแอปพรูฟทุกอย่างแล้วค่ะทุกอย่างหนูแค่รอกรีนการ์ดส่งมาที่บ้านค่ะแค่นั้นเอง้
อืมอืม โอ
นั่นก็คงจะได้สิบปีเลยค่ะได้สิบปีคือไม่ต้องเอาแล้วเพราะว่าหนูแต่งงานเกินสองปีแล้วค่ะ
เหรอ อืมแล้วจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่
หนูน่าจะกลับปีหน้าค่ะตอนแรกหนูว่าถ้าโควิดอืมมันซาหรืออะไรยังไงที่ว่าไม่ยุ่งยากหนูอาจจะกลับปลายปีนี้แต่ถ้าเป็นเป็นไปไม่ได้หนูก็อาจจะกลับปีปีหน้าค่ะ
ปีหน้า อืม อืมอืม
แต่ปีหน้ากลับแน่นอนค่ะกลับแน่นอนเพราะว่าได้กรีนการ์ดแล้ว
อืม
อืมเพราะว่ากรีนการ์ดนี่เราไปเมืองไหนก็ได้ไปประเทศไหนก็ได้ใช่ไหมคะเรากลับเข้าอเมริกาได้ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อแต่ว่ามาต้องต้องมากราบหลวงปู่ที่วัดไผ่ใช่ไหม
ค่ะ นั่นแหละ อ่าหนูบอกหลวงปู่ว่าหนูจะไปหาที่ปทุม
อ๋อปทุมเอาโอเคได้เลย
ใช่ค่ะที่ปทุม
อืม
วันนั้นหนูคุยกับพี่อูอยู่พี่อูว่าเดี๋ยวจะจะพาไปกับหลวง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าโอ้พี่
อ่าหลวงอะไรหลวง
แล้ว
ปู่เทียนชัย
พระอาจารย์เทียนชัยอ่าเพราะพี่อูคุยกันเยอะมากเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใค่รจำไม่ได้อืม
ใช ใช่ ใช่ใช่หนูยังบอกพี่แอนแล้วพี่แอนเดี๋ยวปีหน้าหนูค่อยกลับเมืองไทย
อืม
กลับมาบอกพี่ด้วยนะอะไรเงี้ยไม่รู้จำได้ไหมพี่แอน
อืม เออ <laughs> น้องแอนก็ยังบอกว่าฝากความคิดถึงด้วยนะบอกว่าวันนี้บอกว่าวันสัมภาษณ์สัมภาษณ์แพร ก็ขอให้น้องแพรมีความสุขนะ แล้วก็
ค่ะ
ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่มันมีระบาดอยู่ในตอนนี้ แล้วก็มีความสุขกับครอบครัว
ค่ะ
นะหลวงปู่หลวงปู่คุ้มครองนะ
ค่ะ ขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะเช่นกันค่ะหลวงปู่คุ้มครองพี่อูนะคะพี่แอนนะคะแล้วก็ญาติมิตรกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะคะ
จ้ะ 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 จ้า เหมือนหลวงปู่สวงให้ชีวิตใหม่กับเธอ ให้เธอได้สมตามคำอธิษฐานที่ขอต่อหลวงปู่สวง แล้วประมาณปลายปีนี้หรือไม่เกินต้นปีหน้า คุณแพรจะเดินทางกลับมาเมืองไทยเพื่อมากราบหลวงปู่สวงที่วัดเทพสรธรรมาราม และกราบขอพรจากพระครูประหลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณ พระอาจารย์เทียนชัยชยทีโป เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมารามบ่ายตึกเจีย ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้คุณแพรเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ แม้หลวงปู่สวงจะละสังขารไปยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าหลวงปู่สวงไม่เคยทอดทิ้งลูกหลานเลย ไม่ว่าเขาเหล่านั้น จะอยู่ที่ไหนของมุมโลกเช่น เยอรมันสิงคโปร์อเมริกาเกาหลีไต้หวันและอีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานที่อยู่ในเมืองไทยนั้นมีมากมาย ดังที่ทางช่อง ได้นำเอาเรื่องราวมานำเสนอ ซึ่งก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอสัญญาว่า จะพยายามเสาะแสวงหาเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมและรับฟังอย่างต่อเนื่องครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ